บึงจระเข้ครับ บรรยากาศสวยมากครับที่บึงจระเข้ครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ คนมา ไป เออทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปหาอะไรดู บึงจระเข้นะครับเกษตรวิสัยครับจังหวัดร้อยเอ็ด เราไปทานครับผม วิวสวยมากครับ ครับวันนี้เรามาทานข้าวนอกบ้านครับ วันนี้อยู่ที่เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับบึงจระเข้ครับ วันนี้เรามาทานอาหาร ชมบรรยากาศครับ วันนี้ฝนตกครับฝนตกดินดินครับ บรรยากาศสวยมากบึงจระเข้ครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ คนมาเยอะมากครับ ดูบรรยากาศในร้านครับ นี่คือ ห้อง ฝั่งริมหนองครับ นี่ครับอาหารที่เราสั่งมาครับ เปิดทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปหาอะไรทำกันครับ นี่อยู่ บึงจระเข้ครับเกษตรวิสัยครับจังหวัดร้อยเอ็ด โอ้บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ไม่มีแดดครับผม อันนี้ก็คือบ่อปลาปลาอะไรไม่รู้ปลา อู้ปลาตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ นี่เรา ก็จะเดินทางกลับบ้านครับ คนเยอะอยู่นะครับวันนี้